ครับวันนี้พามาชมต้นนางกวักนะครับ พันแม่พันธุ์ที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ครับ ก็อยู่ที่ท้องไร่ปลายนานะครับ ธรรมชาติของต้นนางกวัก นะครับ หรือว่าต้นตะยึงก็จะ ชอบอยู่ที่ทุ่งนา นะครับ ตามที่เนินๆนะครับ เขาจะชอบอยู่ นะครับ จอมปลวกใหญ่ๆนะครับ หายากครับตอนนี้นะครับ ใกล้สูญพันธุ์นะครับ หรือว่าถ้าเราจะเจอก็ ตามปั๊มนะครับ ไปอยู่ที่ปั๊มนะครับ เป็นไม้ขุดล้อม ต้นนี้นี่ก็เคยมี คนนะครับที่ขุดล้อมนี่ มาดู นะครับ แต่ก็ ไม่ได้ขุดออกไปนะครับ เพราะว่า ทางเข้าลำบากนะครับ ก็เลยรอดมาได้ นะครับ ปีนี้มาดูก็ ติดลูก แต่ก็ไม่เยอะนะครับ คาดว่า เดือนหน้า นะครับ ประมาณสักปลายปลายสิงหา ก็คงจะได้กินลูกตะยึงหรือว่านางกวักนะครับ รสหวานครับหวานอร่อยมากตัวนี้ครับ